ที่นี่ก็ถือว่าวิวดีมากๆเลยนะครับ นี่ดูด้านนี้ก็จะเห็นทะเล ชัดมากนี่ แล้วก็ ตรงที่นั่งเขานะครับ สีสีสันแบบว่าสดใสมากๆนะฮะ นี่เลยจ้า Jungle The Jungle Club สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Guy Uptome Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกาะสมุยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคน มาคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่บนยอดเขานะฮะเป็นเป็นนั่งทานกาแฟกันนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าคาเฟ่เนี้ยต้องขึ้นไปเอ่อเป็นทางแบบว่า วิบากนิดนึงขึ้นไปชันนิดนึงนะครับ ไปดูกันว่าคาเฟ่เนี้ยจะ สวยวิวสวยแค่ไหนนะครับ คาเฟ่นี้ชื่อคาเฟ่ The Jungle Club นะครับ The Jungle Club Cafe นะฮะ ที่นี่เขาจะนอกจากมีคาเฟ่แล้วเขายังจะเป็นที่พักด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ขึ้นไปดูกันจ้ะไป ที่ The Jungle Club นี่นะครับ นอกจากมีเป็นร้านอาหารนะฮะเขาก็จะมีที่พักด้วยนะครับ ก็จะสตาร์ทที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาท นะฮะ สามารถมาพักได้ ที่นี่ก็ถือว่าสวยนะ ดูนี่ดูนี่นี่ สวยอยู่ ได้เลยนะเนี่ย บรรยากาศดีนะครับนี่ ที่นี่ก็ถือว่าวิวดีมากๆเลยนะครับ นี่ดูด้านนี้ก็จะเห็นทะเล ชัดมากนี่ แล้วก็ ตรงที่นั่งเขานะครับ สีสีสันแบบว่า สดใสมากๆนะฮะ แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศความสวยงามของ The Jungle Club นะครับ ซึ่งมีที่พักด้วยแล้วก็เป็นคาเฟ่ด้วยนะครับ อยู่ที่เกาะสมุยนะครับ เพื่อนๆสามารถมาพักแล้วก็มาดื่มเครื่องดื่มที่นี่กันได้นะครับ บอกเลยว่าที่นี่อาจจะขึ้นมายากนิดนึง เพราะว่าทางแคบแล้วก็ชัน แต่ขึ้นมาแล้วสวยสวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มก็ถือว่าโอเคนะฮะ แล้วก็ยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่อง Guyuptome ไว้ด้วยนะครับอ๋อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่ไก่พาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Guy Uptome Channel ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ